บริษัท Eastman Building Material International Group ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2544 ตั้งอยู่ที่รัฐดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์เซรามิก หินอ่อน หินแกรนิต และสุขภัณฑ์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2551 ได้ขยายธุรกิจมาที่ประเทศไทย โดยจัดตั้งบริษัท Eastman Building Material Thailand จำกัด ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษก แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กรุงเทพ บนพื้นที่กว่า 16,000 ตารางเมตร เพื่อเจาะกลุ่มตลาดในประเทศไทย และภูมิภาคอาเซียน โดยเน้นผลิตภัณฑ์กระเบื้องภายใน ภายนอก SPC เกรดพรีเมียม นำเข้าจากประเทศจีน อินเดีย และเวียดนาม ช่องทางการจัดจำหน่ายของเรา มีด้วยกัน 3 ช่องทางหลัก ดังนี้ 1. ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ที่ขายวัสดุก่อสร้าง และอุปกรณ์ตกแต่งมากกว่า 300 ร้านค้าทั่วประเทศ 2. Modern Trade ในประเทศไทย 3 ตัวแทน และ Modern Trade ในประเทศลาว 1 ตัวแทน 3. งานโครงการต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เราดำเนินธุรกิจนำเข้า ขายส่ง และขายปลีกกระเบื้องปูพื้น และผนัง เจ้าใหญ่ในประเทศ ด้วยประสบการณ์การทำธุรกิจมามากกว่า 22 ปี ลูกค้าจึงเชื่อมั่น ไว้ใจในตัวสินค้าและบริการของเราได้อย่างเต็มเปี่ยม เรามีพื้นที่โกดัง เก็บสต็อกสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร มีจำนวนสินค้ามากกว่า 400 ไอเทม และมีสต็อกหมุนเวียนมากกว่า 300 ตู้ต่อเดือน ซึ่งเพียงพอสำหรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ กระเบื้อง Eastman แบ่งเป็น 10 ประเภทหลักๆ ดังนี้ แกรนิโต กระเบื้องที่มีความโดดเด่น ความทนทานของผิววัสดุ เกิดรอยขีดข่วนได้ยาก เหมาะสำหรับพื้นบ้าน พื้นห้างสรรพสินค้า พื้นทางเดิน หรือบริเวณที่มีการสัญจรจำนวนมาก Full Polish Glaze กระเบื้องหน้าเคลือบแก้วที่มีความมันเงาของผิวหน้า เนื้อกระเบื้องมีความแข็งแกร่งสูง มีลวดลายสีสันที่หลากหลาย เหมาะสำหรับใช้งานพื้นที่ภายใน เช่น ห้องรับแขก ห้องนอน และอื่นๆ Rustic กระเบื้องหนา matte หรือหยาบ ช่วยป้องกันความลื่น เหมาะสำหรับงานปูภายนอก หรือพื้นที่โซนเปียกชื้น เช่น ห้องน้ำสระว่ายน้ำ หน้าบ้าน และอื่นๆ Wood กระเบื้องที่พัฒนามาจากผิวสัมผัส และลวดลายของไม้แต่ละชนิด ตอบสนองความต้องการของผู้ที่ชอบลวดลายธรรมชาติ ลดปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากไม้จริง เช่น ปลวกไม่กิน ไม่บวมน้ำ ไม่ติดไฟ ไม่ยืดหดตัว ใช้งานได้ทุกพื้นที่ Wall กระเบื้องสำหรับปูผนัง มีลวดลายหลากหลายให้เลือก ดูแลรักษาง่าย ทนทาน เหมาะสำหรับการตกแต่งห้องน้ำ ห้องครัว และอื่นๆ Travertine กระเบื้องที่ทำลวดลายให้เสมือนหิน Travertine ซึ่งเป็นหินที่สวยงาม หรูหรา ราคาสูง นิยมมากในยุโรป Italy Garden กระเบื้องที่มีความแข็งแกร่งสูง รองรับน้ำหนักได้มาก มีลักษณะลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับนำมาปูที่สวน ทางเดิน โรงจอดรถ หรือขอบสระว่ายน้ำ และอื่นๆ Porcelain Paver กระเบื้องชนิดนี้มีความหนากว่าปกติ โดยหนาที่ 18 มิลลิเมตร แข็งแกร่งสูงมาก รองรับน้ำหนักได้ดี นิยมใช้ในงานภายนอก เช่น ทางเดินสาธารณะ บริเวณหน้าตึกสำนักงาน โรงจอดรถ และอื่นๆ Big Slab กระเบื้องขนาดใหญ่พิเศษ คล้ายหินจริง แต่มีราคาถูกกว่า มีความแข็งแกร่งสูง สามารถนำมาทำบานตู้เก็บของ เฟอร์นิเจอร์ ผนัง backdrop ทีวี ท็อปครัว โต๊ะรับประทานอาหาร และอื่นๆ และ Stone Plastic Composite หรือ SPC กระเบื้องไวนิลที่เกิดจากการผสม ระหว่างหินปูน บดอัดเข้ากับพลาสติก มีความแข็งตัวสูง ไม่ยืดหดตัว ติดตั้งง่าย รวดเร็ว ด้วยการคลิกล็อกของแผ่นกระเบื้อง ทนทานรอยขีดข่วน กันน้ำ ทนไฟ กันปลวก เก็บเสียงได้ดี เหมาะสำหรับปูออฟฟิศสำนักงาน ห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือพื้นที่ภายในบ้านส่วนอื่น ๆ เรามีระบบขนส่งที่รวดเร็ว ลูกค้ามั่นใจได้ว่าจะได้สินค้าที่มีคุณภาพ ครบถ้วนและตรงต่อเวลา นอกจากสินค้าแล้ว เรายังมีบริการตัดกระเบื้องตามออเดอร์ เพื่อให้ได้ขนาดที่ลูกค้าต้องการ ด้วยเครื่องตัดที่มีมาตรฐาน กระเบื้องทุกชนิดของเราได้รับการรับรองผลการตรวจสอบคุณภาพ จากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ ได้รับรางวัลและมาตรฐานความภาคภูมิใจมากมาย ลูกค้าหลักของเรา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่า 22 ปี ทำให้เราเข้าใจความต้องการของลูกค้าเป็นอย่างดี ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาสินค้า บริการ และบุคลากรให้มีความพร้อมในการให้บริการอยู่เสมอ ด้วยความยินดีและเต็มใจอย่างยิ่ง เราพร้อมเดินเคียงข้างทุกคน เพื่อให้ไปสู่จุดมุ่งหมายที่ถึงพร้อมร่วมกัน เชื่อมั่น ไว้วางใจ และเติบโตไปด้วยกัน บริษัท Eastman Building Material Thailand จำกัด